Ja.
สวัสดีค่ะ <coughs> พี่น้องขามาแล้ว Vad är älskling?
Äpplen, va?
แอปเปิลเหรอ
Ja.
พุ่นน่ะพี่น้อง
Lilla äpplet.
หลายสิมาเก็บค่ะพี่น้องมาเก็บมาเก็บแอปเปิลจักหน่อยก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอืมเอาสิให้เอาสิให้มือกล้องถือมือกล้องให้นะยันป่าไหมสวัสดีครับเอฟ
Mm. Jag,
ซี
jag, jag filmar.
อ๋อเดี๋ยวพิมพ์มาพิมพ์ไหมโอเคเดี๋ยวพิมพ์
Du plockar. Så, plocka, plocka äpplen.
ไหม พบกับพบกับแอปเปิลอ่าค่ะพี่น้องคะนี่เก็บแอปเปิลค่ะเก็บแอปเปิลพี่น้องคะแอปเปิลแอปเปิลเก็บแอปเปิลค่ะอุ้ย
Oj, oj.
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
De ramlar så fort det.
อุ้ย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 พี่น้องเก็บแอปเปิลไปฝากลูกฝากหลานก่อนค่ะพี่น้องมักท่านมักท่านมักท่านของไอ้สวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ
Mm.
เห็นปะกินส้มแซ่บแซ่บพี่น้องเก็บเอาเก็บไปกินส้มพี่น้องค่ะได้มาพอแล้วก็เลยมาต้องเอาซะก่อน
Men de är hårda, jag, jag kan inte äta det. De är hårda.
อ๋อ Du kan inte äta det. อ่าค่ะพี่น้องไปเก็บเอาลูกไปเก็บเอาลูกมันงามๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่ไปไปทางใต้เอาค่ะ
Oj, de hänger högt där.
เออ พี่น้องพี่น้องสวยงามเด้อมากินนำกันเด้อเพราะว่าสิกลับบ้านพี่น้องก็เลยมาแวะเอาซะก่อนเพราะว่ามันบ่มีโอกาสได้มาง่ายๆเด้เดี๋ยวเรียบร้อยปะ
Ja.
งาก็งาค่อยๆนึงเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
Oj.
อ๋อ
Så va? Bra.
Jag kan inte stoppa det. แล้วพี่น้องคะมึงแม่ดกคักดกแหน่บกดกดกอีหลีอีหลอดกกระดอกกระเดี่ยค่ะพี่น้องคะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะเออพี่น้องนี่ล่ะขนาดฤดูผลไม้พี่น้องหลายหลายบ่อึดบ่อยากอืมบ่อึดบ่อยากแฮ่งอึดแฮ่งอยากที่เพิ่นว่าพี่น้องคะนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะงามคักบ่พี่น้องว่า อ่ะพี่น้องเล็กๆน้อยๆเอาเลือกเอามาสวยๆงามๆมันเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่เห็นบ่ หมากสวยๆงามๆมัน เอาไปให้ลูกให้หลานพวกเขาเจ้ากิน ส้มวัยรุ่นกำลัง เขาเจ้ากำลังกินส้มกินแซวนั่นล่ะพี่น้องค่ะ พู้นน่ะเห็นบ่ สวยงามคัก อืม อ่ะเราก็เก็บเอา พู้นน่ะเห็นบ่ เก็บเอาพี่น้องเก็บเอา อากาศเย็นอยู่เด้ค่ะพี่น้องเริ่มเริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว
Ja, jag sätter mig inte lite.
ฮะ โอเค เดี๋ยวจักหน่อยก็สิกลับแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็กลับแล้ว โอเคค่ะพี่น้องผู้ใดมาเก็บแอปเปิลไปกินส้มนำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ